แกซื้อกระเป๋าใบใหม่เหรอ
แกซื้อ iPad เครื่องใหม่มาอีกแล้วเหรอ
เธอไปรวยมาจากไหนอ่ะ
ก็ไม่ได้รวยมากหรอก จะเสียดายอะไรกัน แค่เนี้ยขนหน้าแข้งฉันไม่ร่วงหรอก
น่าอิจฉาชิงมันเนาะอยากซื้ออะไรแพงๆก็ได้ซื้ออยากกินอะไรแพงๆก็ได้กินอ่ะ
ฉันชื่อชิงชิง เป็นผู้ที่ถูกล้อว่าบ้านจนมาตั้งแต่เกิด แต่ต่อจากนี้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อที่ให้ทุกคนได้ยอมรับในตัวฉันให้ได้ แคท ตั้งแต่เธอมาทำงานเนี่ย เธอไม่เคยมาสายเลยเนาะ
ช่วยไม่ได้อ่ะก็ฉันต้องส่งน้องชายฉันไปเรียนทุกวันพอส่งเสร็จฉันก็รีบมาทำงานเลยอ่ะ โห แกซื้อกระเป๋าใบใหม่เหรอ สวยจังเลยอ่ะคงแพงน่าดูเลยสินะ
ก็ไม่แพงมากหรอก ก็แค่เกือบสองหมื่นอะ พอดีว่าใบเก่าฉันเสีย ฉันก็เลยถอยใบใหม่มา
อืมแพงจังเลยอ่ะ ฉันขอดูหน่อยได้ไหม
ได้สิ
พวกแกทำอะไรกันอยู่หรอเมามอยกันแต่เช้าเลยนะ
ก็ชิงนะสิแกถอยกระเป๋ามาใหม่ๆราคาตั้งหลายหมื่นเลยนะ
หรอ ชิง เธอไปรวยมาจากไหนอ่ะ
ก็ไม่ได้รวยมากหรอก พอดีว่าใกล้วันเกิดฉันแล้วอ่ะ ฉันก็เลยซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเอง
ของขวัญแกเนี่ยแพงตลอดเลยนะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แค่เนี้ยจิบจิบ
ชิงฉันถามแกหน่อยเถอะ แกซื้อของราคาแพงๆอย่างเงี้ยแกไม่เสียได้ตังค์บ้างเหรอ
จะเสียดายอะไรกัน แค่เนี้ยขนหน้าแข้งฉันไม่ร่วงหรอก
จ้า แม่คนรวย
ก็ช่วยไม่ได้ก็คนมันรวย อ๋อ พอดีว่า ร้านอยู่ใกล้บ้านฉันน่ะ ฉันก็เลยแวะซื้อทุกวัน ทำไมหรอ แกอยากกินปะ ฝากฉันซื้อได้นะ
อ๋อ ไม่เป็นไร มันแพงไปน่ะ
แพงอะไรกัน แก้วหนึ่งอ่ะก็แค่หลักร้อยกว่าบาทเอง แค่นี้ก็ไม่มีปัญญาซื้อ เหม็นคนจน
เออ แก น่าอิจฉาจริงๆมันเนาะ อยากซื้ออะไรแพงๆก็ได้ซื้อ อยากกินอะไรแพงๆก็ได้กินอะ
ใช่ ดูนางก็ออกจะรวย ทำไมยังต้องมาทำงานอยู่ก็ไม่รู้ ถ้าเป็นฉันนะ จะหาผู้ชายมากินที่บ้านให้ไม่ซ้ำหน้าในแต่ละวันเลย
แกก็คิดได้แต่เรื่องแบบนี้แหละ ชิงๆเขาอะอาจจะอยู่บ้านเบื่อๆก็เลยมาทำงานก็ได้นะ
หรอ
อืม พูดอะไรกันเนี่ยไร้สาระ นี่ก็หมดเวลาพักละ ไปทำงานกันต่อเถอะ
ไปไปไป
โอ๊ย งานก็หนัก เจ้านายก็ขี้บ่น ไม่เห็นเพิ่มเงินเดือนให้บ้างเลย เงินเดือนแต่ละเดือนอ่ะก็ไม่พอใช้อยู่ละ แม่ พอจะมีหนึ่งหมื่นไหม หนูขอยืมหน่อย
เศรษฐกิจแบบเนี้ยแม่จะไปหาที่ไหนลูก แม่ไม่มีหรอก
ไม่ยืมก็ได้เดี๋ยวหนูไปยืมข้างบ้านเอา
ชิง แกซื้อ iPad เครื่องใหม่มาอีกแล้วเหรอ น่าจะแพงน่าดูเลยสินะ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก พอดีว่าฉันเบื่อเครื่องเก่าอะ แล้วเครื่องใหม่สีมันก็สวยกว่า มันก็ไม่ได้แพงมากหรอก ราคาก็หลักหมื่นเองอะ
รุ่นเนี้ยนะไม่แพง เศรษฐีปลอมตัวมาจากดูไบปะเนี่ย
อืม น่าอิจฉาชิงจังเลยอ่ะ เป็นฉันนะ ไม่มีปัญญาซื้อหรอก อีกอย่างฉันก็อยากได้รุ่นนี้ด้วยอ่ะ
อยากได้ก็จัดสิจ้า ของมันต้องมีอ่ะ
ฉันไม่มีปัญญาซื้อหรอกแก ไหนจะค่านู่นค่านั่นค่านี่อีก ฉันไม่กล้าซื้ออ่ะ
เอาเถอะนาแกก็ค่อยซื้อแล้วกัน อ่ะ ลองเอาของฉันไปเล่นก่อนสิ
ไม่ดีกว่าแก ถ้ามันเสียมา ฉันไม่มีปัญญารับผิดชอบหรอกนะ
อืมตามใจแกแล้วกัน
พวกแก พรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้วไปฉลองที่ไหนกันดี บ้านฉันก็เพิ่งไปมา ต้องเปลี่ยนบรรยากาศแล้วล่ะแก ว่าไงแคท ไปบ้านแกไหม
โธ่แกก็รู้ว่าบ้านฉันมีคนแก่อยู่ คงเสียงดังไม่ได้อะ
เออ ไปบ้านชิงปะ บ้านชิงเรายังไม่เคยไปเลยนะ
เออ ใช่ ชิง ฉันอยากไปบ้านแกอะ
เออคงไปไม่ได้หรอก พอดีว่าพ่อกับแม่ฉันอะห่วงบ้านมาก เขาไม่ชอบให้ใครไปวุ่นวายที่บ้านอะ ยังไงฉันลองถามพ่อกับแม่ดูนะ
เราไปไหนกันดีอะมึง
เออนี่ก็ใกล้เที่ยงแล้ว พวกแกมาดูนี่เร็ว มาดูว่าจะไปกินร้านไหนกัน
เอออันนี้ก็น่ากินนะมึง อันนี้ก็น่ากินอันนี้แหละ เอออันนี้ก็น่ากิน แกจ่ายนะ
แม่ ทำไมแม่ไม่ปลุกหนูอ่ะ หนูสายแล้วนะเนี่ย วันนี้หนูมีประชุมด้วยอ่ะ
เอ้า ชิงชิงลูก ลืมของ
แคท ประชุมเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ บอสตามหาแกด้วยนะ บอสบอกว่าถ้าแกมาเราก็ไปหาบอสด้วย
อืม ฉันฝากหน่อยนะแก
อืม ป้ามาหาใครเหรอคะ
ป้ามาหาชิงชิงจ้ะ หนูรู้จักชิงชิงไหมลูก
อ๋อ รู้จักค่ะ ป้ามีอะไรหรือเปล่าคะจะให้หนูไปตามชิงไหมคะ
อ๋อไม่ต้องจ้ะ พอดีว่าชิงชิงเขาลืมของอ่ะ ป้าฝากให้ชิงชิงด้วยนะ
ได้ค่ะ เออป้าคะ ป้าเป็นอะไรกับชิงชิงเหรอคะ
ป้าเป็นแม่ชิงชิงจ้ะ
ค่ะ
เฮ้ยโคตรเซ็งเลยอ่ะโดนบอสด่าแต่เช้าเลย
เออชิง มีป้าคนหนึ่งเขาฝากของมาให้แกด้วยอ่ะ
แกไปกับฉันหน่อย จริงๆแล้ว เราไม่ได้รวยอย่างที่แคทเห็นหรอก ที่เราทำไปทั้งหมดอ่ะ เราก็แค่อยากให้ทุกคนยอมรับในตัวเราอ่ะ
ชิง ฉันเข้าใจแกนะ เพราะว่าฉันก็ไม่ได้รวยเหมือนกัน แต่สิ่งที่แกทำเนี่ย แกคิดว่าทุกคนจะยอมรับในตัวแกเหรอ แกซื้อของแพงๆ ใช้ของแพงๆ ฉันถามแกจริงๆเถอะ แกมีความสุขบ้างไหม ความจริงก็คือความจริงนะแก ถ้าเรายังยอมรับในตัวเองไม่ได้อะใครเขาจะมายอมรับในตัวแกล่ะ
เราขอโทษนะ ที่เราต้องทำแบบเนี้ย แต่เราขอร้องนะแคท เธออย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยนะ นะ
อืม ก็ได้ แต่แกจำเอาไว้เลยนะ ไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไง จะมองเรายังไง ก็เรื่องของเขา ขอแค่เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำก็พอแล้ว
ขอบใจมากเลยนะแคท ต่อไปเนี้ยเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วไปไปทำงานกันเถอะ
ไป